สื่อการสอนออนไลน์ โดยครูศุภนิตย์ สถิรชล ระดับชั้นประถมวัยปีที่ 2.1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ประสาทสัมผัสทั้ง 5 สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 แล้วนะคะ ในวันนี้คุณครูก็มีเพลงประกอบการเรียนรู้มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ มีชื่อเพลงว่า นั่นคืออะไร เด็กๆมาฝึกร้องและทำท่าทางประกอบด้วยกันนะคะ อยากร้องเพลงกันหรือยังคะ ถ้าอยากร้องแล้ว เราไปฝึกร้องเพลงและทำท่าทางประกอบกันเลยค่ะ
ดูสินั่นอะไร ใครตาไวช่วยมองให้หน่อย มีเสียงตามมาค่อยค่อยหูคู่น้อยได้ยินไหมเอ่ย กลิ่นหอมลอยลมตามมา จมูกบอกว่านี่ฉันคุ้นเคย ลิ้นชิมรสรู้เลย มือจับเฉลยนั่นคืออะไร ดูสินั่นอะไร ใครตาไวช่วยมองให้หน่อย มีเสียงตามมาค่อยค่อยหูคู่น้อยได้ยินไหมเอ่ย กลิ่นหอมลอยลมตามมา จมูกบอกว่านี่ฉันคุ้นเคย ลิ้นชิมรสรู้เลย มือจับเฉลยนั่นคืออะไร
เด็กๆฟังเพลงจบแล้วสนุกไหมคะ และในวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เราจะมาตัดกระดาษตามรอยพับกันนะคะ วิธีทำให้เด็กๆพับกระดาษตามรอยพับในส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 นะคะ จากนั้นให้เด็กๆใช้สายตามองเส้นสีแดง แล้วใช้กรรไกรตัดตามเส้นสีแดง จากนั้นคลี่ภาพที่ตัดออกมานำไปติดในช่อง A และช่อง B แล้วระบายสีตกแต่งภาพให้สวยงามเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว คุณครูขอฝากเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เด็กๆอยากทำหรือยังคะ ถ้าอยากทำแล้ว เราไปทำกันเลยค่ะ คุณครูขอให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ และไม่ใช้มือจับหรือขยี้ตาตัวเองนะคะ และในการทำกิจกรรมศิลปะที่ต้องใช้กรรไกร เด็กๆควรได้รับการดูแลจากผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน ขอให้เด็กๆมีความสุขในการทำกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย